ครับ สวัสดีครับผม บัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวนพร้อมบ้านนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อีกมโหฬารเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลตะพานหินอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีบ้านไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ น้ำประปานะครับ ไม่แน่ใจว่ามาหรือยังนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 22 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะพานหิน อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นสภาพทางเข้ามานะครับ เราจะเข้าจากถนน ลาดยางแล้วก็วิ่งเข้ามาประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับ พอสุดถนนคอนกรีต นะครับ จะวิ่งเป็นถนน ลูกรังเนี่ยนะครับ เข้ามาอีกประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงเลยนะครับ หลักเขตแปลงเนี่ยนะครับ จะทำรั้วลวดหนามล้อมรอบไปหมดแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่หัวมุมโค้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ ยาวมาด้านนี้ ไปติดกับทิวไผ่นะครับติดกับเพื่อนบ้านนู้นเลย นะครับ มีไฟฟ้า ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต่อไฟฟ้าเข้านะครับ เข้าไป ในแปลงเรียบร้อยนะครับ เป็นที่สวนนะครับ อันนี้ คุณท่านใดนะครับ ชม สนใจพื้นที่ตรงนี้นะครับ ชมให้จบนะครับ ถึงจะรู้รายละเอียดนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ ชมเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ แล้วก็ บัตรจะพาเดินชมนะครับ อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงนะครับ เพราะว่า แปลงนี้นะครับ บัตรอยากจะให้ชมสภาพแวดล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับ คือมีรั้วลวดหนามรอบแปลงเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ เป็นประตูทางเข้าแปลงนะครับ แล้วก็ทำรั้วลวดหนามไว้รอบแปลงหมดเลย นะครับ ในแปลงจะมีทุเรียน เพิ่งปลูกนะครับ มีอยู่ 62 ต้นนะครับ ที่ทำสแลมสีเขียวๆไว้นะครับ 62 ต้น แล้วก็มะม่วงนี่ไม่ได้นับนะครับ มะม่วงนะครับ แล้วก็ จะเป็นเช่นมะนาวเนี่ยนะครับ มะนาวนี่ก็ไม่ได้นับนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ นานาชนิดอีกบานเลย นะครับ เนี่ยนะครับ รอบเลยนะครับ ทั้งหมดเลย มะม่วงนี่ก็ปลูกไว้นะครับ เยอะนะครับ แล้วก็พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลัง มีไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ทิวทัศน์วิวเขานะครับ รอบแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชม นะครับ บัตรจะพาเดินชม เดินผ่ากลางแปลงไปเลยนะครับ รูปแปลงนะครับโฉนด3ใบนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ คุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบ รวมรูปแปลงแล้วรูปแปลงจะได้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แปลงที่1ที่2และที่3นะครับ รวมแล้วได้22 ไร่ 2 งาน 31 ตารางวา รูปแปลงตามวงสีส้มๆนี้เลยนะครับ ก็คือรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ในแปลงก็จะมีมะนาวนะครับมีมะนาวมะม่วงแล้วก็มีทุเรียนปลูกใหม่นะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าบัตรจะพาเดินรอบแปลงเลยนะครับ แล้วก็ไปตามทางถนน ไปชนกับสวนไผ่ติดกับเพื่อนบ้าน บ้านตรงนั้นมีเพื่อนบ้านทำใหม่เต็มเลยนะครับหลายหลัง มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยแล้วก็มีมะม่วงเนี่ย มะม่วงขนุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะหลาย หลายร้อยต้นเลยนะครับเอาง่ายๆนะครับเพราะว่า คือไม่ได้นับนะครับ ก็คือแทบจะเต็มแปลงเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับมะนาว นะครับแล้วก็มีทุเรียนเพิ่งปลูกนะครับทุเรียนเพิ่งปลูกอีก62ต้น มะนาวนี่ผลเต็มเลยนะครับ นี่นะครับมะนาวนี่ผลเต็มต้นเลย ทุกต้นนะครับมะนาวเนี่ยมีผล นะครับทุกต้นเลยนะครับแล้วก็มีผลผลิต เต็มต้นทุกต้นเลยนะครับอันนี้บัตรอยากจะให้ชมรายละเอียดให้ชัดเจน นะครับแล้วจะพาเข้าไปชม บ้านนะครับ ขายที่ดินพร้อมบ้านนะครับแล้วก็ คุณท่านใดที่สนใจนะครับราคามาต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของแล้วก็ไปโอนได้เลยนะครับ22 ไร่ 2 งาน 31 ตารางวานะครับเดี๋ยวบัตรพาเข้าไปชม ในบ้านนะครับขายพร้อมบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ ขายพร้อมบ้าน นี่นะครับบ้านก็เพิ่งทำ เสร็จใหม่ๆเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ทิวทัศน์วิวเขานะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ เป็นพื้นไม้นะครับแล้วก็ นี่นะครับเราขาย ยกไปพร้อม ที่ดินเลยทั้งหมดนะครับคุณท่านใดที่ชอบบรรยากาศ บ้านนะครับ ที่เป็นสไตล์นี้ นี่เลยนะครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นี่นะครับ มีที่นั่งเล่นสำหรับ พักผ่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะปลูก นี่นะครับ สวนไผ่ตรงนั้นก็ใช่นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมนะครับ แล้วก็ที่ปลูกทุเรียนไว้นี่นะครับทั้งหมดเลย นะครับ ระบบน้ำนะครับเดินไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ขุดบ่อไว้ให้อีกนะครับประมาณเนื้อที่ประมาณ1ไร่ นะครับ1ไร่กว่าๆนิดนึงแล้วก็ ด้านริมนู้นนะครับด้านริมทิศเหนือ จะติดคลองนะครับจะติดคลองอยู่ ติดคลองนะครับก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ริมบ่อเนี่ยนะครับ ก็จะมีสันเนินนะครับ แล้วก็ปลูกตะไคร้ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้นะครับ แล้วก็ ปลูกกล้วยนะครับ หลักเขตนะครับก็ตั้งแต่นู้นเลยนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับทำรั้วลวดหนามรอบหมดแล้ว แล้วก็ตัดตรงไปหาทิวกอไผ่ตรงนู้น นะครับ แล้วก็โค้งหยักขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตาม ริมแปลงนะครับทำถนนรอบไปหมดแล้ว นะครับ แต่บัตรไม่ได้พาเดินไปด้านนู้นนะครับ จะใช้เวลานานเกินนะครับ บัตรจะพาไปด้านนี้แล้วก็ เดินรอบแปลงนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขานะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศวิวเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ เข้าไปชมภายในบ้านกัน เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็เลย ต้องการที่จะขายนะครับ อันนี้เราทำติดกับตัวบ้านเลยนะครับ ไม่ได้ยกไปไหน นะครับ เราคือขายกัน ยกชุดแบบนี้เลยนะครับ พร้อมบ้านไปเลย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ ภายในก็จะติด มี2ห้องนอนหรือเปล่านะครับ2ห้องนอนนะครับ ประมาณนี้1ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ มีห้องครัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บัตรขออนุญาตพาอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ได้พาเดินเข้าไปภายในนะครับ ให้ชมนะครับ แล้วก็ติดฝ้าเรียบร้อยนะครับ ตีฝ้านะครับ แล้วพื้นก็ปูกระเบื้องนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ภายในห้อง นะครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ มีห้องน้ำ ก็มีครัวนะครับ เอาไว้สำหรับ ทำกินทำอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอน นี่เลยนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ สามารถเปิดประตูตรงนั้นแล้วก็ โล่งๆเลยนะครับ มีแอร์เรียบร้อยนะครับ ด้านพื้นปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ด้านบน ตีฝ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบัตรพาไปชมด้านล่างนะครับ พาชมพื้นที่กันต่อเลย นะครับ อันนี้ขออนุญาตคุณพี่เขาไว้แค่นี้นะครับ ก็ นะครับ พื้นด้านหน้าเป็นพื้นไม้นะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นไม้สักอย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศน่าอยู่ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชม นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมนะครับ ภายในแปลงมีต้นไม้ยางนะครับ เป็นต้นไม้ยางใหญ่นะครับ ก็ โอ้หลายสิบต้นเลยนะครับ แล้วก็มี พวก ต้นสะเดาหน้าบ้านเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็มาปลูก นะครับ สวยมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบนะครับรวมแล้ว22ไร่2งาน31ตารางวานะครับ คุณท่านใดนะครับที่สนใจรายละเอียดนะครับ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 098-007-5266 นะครับ นี่นะครับก็ระบบน้ำ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีแอร์อีก2ตัวด้วยนะครับแล้วก็2ห้องนอนนะครับ แล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็มีครัวใน เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีชานด้านหน้าเนี่ยนะครับไว้สำหรับ นั่งพักผ่อนนะครับ บรรยากาศชิลๆเลยนะครับ นู่นนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนปลูก เอาไว้สำหรับ คุณท่านใดนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการที่ เก็บไว้นะครับเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน หรือต้องการซื้อพักผ่อนนะครับก็จะดีเลย ด้านนี้ต้นไม้เต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็ตีร่องไว้นะครับกะว่าจะกักน้ำเลี้ยงปลานะครับ แต่ทางคุณพี่แก ก็ไม่มีเวลานะครับก็ จ้างคนนะครับมาดูแลแค่คนเดียวอยู่ใน พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ปลูกตะไคร้ปลูกข่า นะครับแต่ เพื่อนบ้านก็เอางัวมาเลี้ยง2ตัวนะครับตรงนี้ นี่นะครับมีบ่อน้ำ นะครับเนื้อที่ประมาณสัก ไร่กว่าๆนะครับ แล้วก็มี เครื่องนะครับไดดูดน้ำ นะครับไดดูดน้ำเนี่ยนะครับ แล้วริมฝั่งด้านริมบ่อด้านนั้นครับที่ปลูกกล้วยปลูกอะไรนะครับเป็นถนน นะครับเป็นถนนแล้วขอบเราก็อยู่ริมนอกถนนนะครับ ก็คือเราทำถนนรอบแปลงนะครับ ก็จะปลูก อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ต้นอะไรแต่ต้นอะไรนะครับ แล้วก็มีพวกไม้ยางนายางใหญ่อีกเต็มเลยนะครับในแปลง นี่นะครับ แล้วก็มีเนื้อที่นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับอีกเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีระบบแผงโซล่าฟาร์มให้เราด้วยนะครับโซล่าเซลล์ นะครับ เดี๋ยวบัตรต้องรีบเดินหน่อยนะครับอยากจะให้ คุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับมีไฟมีสะพาน มีที่ไป นี่นะครับทำไว้แบบ นี้เลยนะครับมี นะครับ เราไม่ได้ยกอะไรไปนะครับเราขาย นะครับ ต้นไม้นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชมนะครับอลังการเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ติดคลองด้วยติดแม่น้ำ ติดคลองนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีปลูกกล้วย ต้นมะขามนะครับก็ใช่อยู่ในแปลงของเรา แล้วก็เนี่ยนะครับที่เป็นต้นยางเนี่ย ต้นยางนี้ทั้งหมดเลยนะครับมีต้นยางใหญ่ อีกมโหฬารเลยนะครับที่อยู่ในแปลงต้องการจะขายไปด้วยเลย นะครับแล้วมีทิวทัศน์วิวเขารอบเลยนะครับ นี่นะครับต้นไม้ใหญ่นานาชนิด นะครับเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับ คุณท่านใดที่ชอบต้นไม้ก็ตรงนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์ท่านนะครับ นี่นะครับก็มีต้นใหญ่ นะครับ นู่นนะครับเต็มไปหมด แล้วด้านนี้นะครับที่ติดคลองก็คือด้านนี้ เดี๋ยวบัตรให้ชมนะครับ ด้านหน้านะครับที่มานะครับแล้วก็วิ่ง ตามถนนรอบมานะครับจะไปทำถนนรอบแปลงแล้วมาหาเสา ต้นนี้นะครับ มาหาเสาต้นนี้แล้วก็ตัดมาหาเสาต้นนี้นะครับต้น เนี้ยนะครับแล้วก็ จากต้นนี้ ลงไปหาคลองเลยนะครับ ลงไปหาคลองนะครับ เดี๋ยวรูปแปลงจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตวางนิดนึง นะครับ นี่นะครับจะตัดไปหาคลองนะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ตรงเสาต้นนี้นะครับพอต้นนี้ที่บัตรชี้เมื่อกี้แล้วก็มาตรงนี้ที่บัตรยืนอยู่ แล้วด้านนี้ก็ตัดไปหาคลองนะครับแล้ว ขอบด้านนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปขอบด้านนี้ นะครับแต่ขอบด้านนี้ ทำทางรอบไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีที่ เหลืออีกนะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมคลองแล้วก็บัตรจะพาเดินรอบแปลงเลย นะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยคุณด้วยนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ฝนมา มาพร้อมฝนเลยนะครับ คุณพี่เขาก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้ต่อไฟมาถึงท้ายนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อจะดูดน้ำ นี่นะครับก็คือติดคลองเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับติดคลองเลย อันนี้เป็นคลองนะครับเป็นคลองสาธารณะนะครับ ยาวไปนะครับแล้วก็ไปนู่นนะครับโค้งไปนู่นเลย แต่ของเรานี่ ก็จะติดคลองอยู่ไม่เยอะนะครับก็แค่นี้นะครับแล้วก็ไปตามรั้วลวดหนาม นะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วตรงนี้ก็ตัดไปหาเสาปูนต้นนั้น นะครับแล้วก็ไปตามต้นมะพร้าวนะครับ บัตรต้องรีบเดินนะครับผลมาแล้วนะครับ อยากจะให้ชมให้รายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับแล้วของเราก็ไปตามแนวเสา นี้เลยนะครับแนวเสารั้วขอบเขต ไปนู่นเลยนะครับ ที่อยู่ในแปลงทั้งหมดนะครับ ที่เป็นไม้ใหญ่เนี่ย นะครับ ไม้ใหญ่มโหฬารเลยนะครับ ที่อยู่ในแปลงของเราเนี่ยตลอด แนวเนี่ยนะครับ ก็เป็นของเราทั้งหมด นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของก็ยกให้ไปพร้อมที่เลยนะครับ นี่นะครับเราจะทำทาง รอบแปลงไว้ลักษณะนี้ ฝนก็มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า นะครับต้องรีบเดินนิดนึง บรรยากาศวิวเขานะครับ เนี่ยจะมีเขา ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน นะครับ มีเพื่อนบ้านตลอด ตรงด้านนั้นนะเป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางออกมาเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อไปอำเภอนาดีได้นะครับ นี่นะครับ ตามรั้วหนามเนี่ยนะครับ ที่ดินของเรา ไม่แน่ใจจะทันหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ ไปตามแล้วก็ตามทิวไผ่นู่นนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ออกไปถนนสุวรรณสอนนะครับ เส้น 33 ระยะทาง 13 กิโลนะครับ ไปถนนหมายเลข 304 นะครับ ระยะทาง 16 กิโลเท่านั้น นะครับ ภายในแปลงก็จะมีต้นไม้ใหญ่เต็มเลย นะครับ แล้วขอบเขตเราก็ตามทิวไผ่ไปนู่นนะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ระยะทาง 151 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ 157 กิโลนะครับ ชลบุรี 154 กิโล ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา117 กิโลนะครับ แล้วก็ ท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจาก ตัวอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ ระยะทาง 54 กิโลเท่านั้น ฝนตกแล้วนะครับ ตามทิวไผ่ไปเลยนะครับ มีรั้วลวดหนามรอบตลอด แล้วทางนี้จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ เต็มหมดเลย นะครับ นี่นะครับ คุณท่านใดที่ชอบธรรมชาตินะครับ ตรงนี้บัตรว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะพานหินนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แปลงป่าไผ่เล็กๆนี่ก็อยู่ในที่ของเรานะครับ นี่นะครับ แปลงป่าไผ่ที่ท่านเตียนไว้เนี่ยนะครับ เพราะว่ารั้วลวดหนามจะอยู่นู่นเลยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไป ออกหน้าถนนนะครับ ตัดตรงไปนู่น นะครับสองฝั่งฝั่งนี้ก็ยังเหลือที่อีกนะครับ ไม่ได้สุดแค่ทาง นะครับ ยังเหลือที่อีกเยอะเลย นะครับ ราคานะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาไว้เนี่ยนะครับไร่ละ 450,000นะครับ ไร่ละ 450,000เท่านั้นนะครับ เกินคุ้มเลยนะครับ ระบบน้ำเดินไว้เรียบร้อย มีบ้านอีกหนึ่งหลัง ลง พวก ผลไม้อะไรต่างๆ ก็ลงไว้เยอะนะครับ แล้วก็ ขุดสระอะไรเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำทางรอบเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ อีกมโหฬารเลยนะครับ นี่นะครับ มีต้นไม้ใหญ่เยอะเลย นะครับ อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบ รวมแล้ว 22 ไร่ 2 งาน 31 ตารางวานะครับ ขายพร้อมบ้าน นะครับ นี่เลยนะครับ ราคา 450,000นะครับ ต่อไร่นะครับ ราคานี้ พร้อมโอนทุกอย่างนะครับลดหย่อนต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรง สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอ ขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ พื้นที่ 22 ไร่ 3 2 งาน 31 ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลตะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ มีทิวทัศน์วิวเขาล้อมรอบ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ